สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านผู้ชม มาชมมนต์พิธีต่างๆของ หมอเขมรที่ประเทศกัมพูชานะฮะ สิ่งที่ผมนำเสนอนั้นเป็นเรื่องจริงนะฮะผมได้เข้าพื้นที่ไปที่ประเทศกัมพูชานะครับท่านผู้ชม เข้าไปถึงที่บ้านอาจารย์เลยนะครับท่านผู้ท่านผู้
មរត ថ្ងៃក្តីណាសូម
ท่านไหนที่สนใจนะฮะที่จะให้เราจัดเป็นทริปเข้าไป
ទៅ រាងកាយគាត់ពី គាត់ សន្តិ ធម្មពុទ្ធ ធម្ម ធម្ម ធម្មសង្ឃៈ
เราก็ยินดีนะฮะหรือให้เรานำพาเข้าไป
ហើយត ស្វាយ
มีปัญหาทุกข์ร้อนเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เรื่องครอบครัวเรื่องสามีเรื่องแฟนนะฮะ หรือเรื่องค้าขายไม่ค่อยคล่องหรือดวงตกอย่างเงี้ยนะฮะเราก็มีการเสริมบารมีโดยการทำพิธีเรื่องมนต์ดำ เรื่องนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับของไม่เข้าตัวส่วนมากไปทำก็จะดีขึ้นนะฮะเรื่องความเชื่อไสยศาสตร์คือสิ่งที่เป็นมนต์วิธีของทางเขมรนะฮะคนไทยก็มีความเชื่ออยู่ นะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาในช่อง A Black Magic Thailand นะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็มีความยินดีมากเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามากดติดตามช่องของเราหรือชอบงานของเรา นะฮะอันนี้ก็คือหมอเขมรจริงๆนะครับ ที่เราสามารถจะช่วยท่านได้ทำพิธีได้ เกี่ยวกับด้านอาถรรพ์ต่างๆนะฮะค้าขายไม่ค่อยคล่องหรือโดนครอบงำโดยมนต์ดำเราก็จะแก้ให้นะฮะท่านผู้ชม
ចាចា មកនេះ
หรือจะโดนกระทำจากฝ่ายตรงข้าม เราก็จะแก้ให้โดยวิชาไสยศาสตร์มนต์ดำของไม่เข้าตัวนะฮะ